สวัสดีครับผมท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอแลนด์นะฮะวันนี้นะฮะใช่ไหมไอ
No.
ไปอีกแล้วพากูไปอีกแล้ว
แลนด์ป่ะ เอาเลยนะวันนี้นะครับพบกับพวกเรานะครับในช่อง Choice Esport Thailand นะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะครับ Special Day นะครับผมหลังจากที่เราเล่น
ใช่ครับ
Survivor Day นะครับมาทั้งหมด 4 วันเต็มๆนะครับผมเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขัน แล้วก็ผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามาแข่งในวันของ Special Day นะครับมาดูในส่วนของ 16 ทีมนะครับที่รอดมาจาก 4 วันที่ผ่านมาบ้างนะครับผมทีมแรกครับผม
Okay.
The First Light ครับผม 70K Sport Love แล้วก็ Link นะครับผมอันนี้ในส่วนของวันที่1ในส่วนของวันที่ 2 ครับผม
ซีดอีสปอร์ตครับซิกลอสเลเยอร์ครับซิกซัวอีสปอร์ตแล้วก็เอลเดียครับ
ครับผมส่วนในวันที่ 3 นะครับผู้อยู่รอดนะก็จะเป็นในส่วนของ Nonsense Sea Walk นะครับผม 4 Second New Sport แล้วก็ทีม Sadit ครับผมแล้วก็เมื่อวานล่าสุดเลยนะครับผม
ใช่ครับโควาซิตครับ
ครับผม
NPC ครับชิโนครับแล้วก็54มิลครับ
ครับผมวันนี้ในส่วนของ Special Day นะครับผมมันก็จะเราก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับมันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์นะคือเราไม่ได้แบบแจกยังไม่ได้แต่แจกตังค์เยอะขนาดนั้นแต่อีกหน่อยมีแน่นอนนะครับผมติดตามช่องเราด้วยแล้วกันนะอีกหน่อยเราจะนะขยับในเรื่องของเงินรางวัลนะ
ใช่ครับผม
Okay.
ใช่ครับ
ครับเมื่อเรามีสปอนเซอร์ต่างๆเข้ามานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับให้ผู้เล่นนะได้เข้ามาเล่นร่วมสนุกกันนะแล้วก็นะครับวันนี้มีทั้งหมด5 map ด้วยกันนี่ยาวๆแน่เลยดูกันยาวๆนะครับบอกเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้คุณทุกคนด้วยแล้วก็ผู้เล่นนะครับผมอันนี้บังคับนะฮะยังไงฝากแชร์ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะตามไปเช็คนะถือว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราเล็กๆน้อยๆเนาะครับผมตอบแทนให้กันบ้างอะไรประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมเกมแรกครับผมใน
ใช่ครับ เอาครับ
map ของอีรันเกลครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับเอาครับลายเครื่องบินครับ
ครับผม
ตัดผ่านเฟอร์รี่ครับมีโดดลงไปแล้วครับผม5เกมครับยาวๆครับวันนี้เอาครับลงครบทุกทีมครับตอนนี้
ครับผม
ตรงนี้ก่อนครับ 70K กับซาดิสครับและเรียบร้อยครับ
ครับผม
เหมือนกับว่าซิกนายครับเก็บเซนแม็กออกจากเกมไปครับแล้วเหมือนอาร์
โอ้โห
Okay.
เคนน็อกอยู่ครับโดยซิกนายครับ
โอ้โห
เอาครับแลกกันไปครับ
แล้วบอลครับผมก็
แล้วเหมือนเหลือวันเอสทีออยเรียบร้อยครับวันเอสทีออยครับโดนน็อกไปในบ้านกับอาร์เคครับแล้ว
ครับผม
Okay.
เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับบอล12ครับอ้าวแล้วตรงนี้ครับแพนด้าครับผมเปิดน็อกโรเจอร์ของซิกลอสเลเยอร์ครับใครชอบใครก็มาเชียร์พิมพ์กันกับแอดมินเราได้นะครับเดี๋ยวแอดมินเราเชียร์ด้วย 70K กับซาดิสครับ
แล้ว ใช่ครับ โอ้โห ดีนะ ครับผม
แล้วเรียบร้อยหรือเปล่าครับจังหวะนี้แหมบอลหลบไปได้ก่อนครับซิกนายครับถือเป็นสกาครับ
กาสกาไม่ใช่แล็กเก้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับสกากับ AK ครับ
โอเคฮะ
จังหวะนี้
แล้ววนตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่นะโดนปากกระบอกปืนไหมนะเนี่ยนะ50
เอาครับ
มิลคุมพื้นที่ครับผมว่านะเดี๋ยว นี่ไงเรียบร้อยครับผมคารวยครับผมกด GLS ครับผมซิกลอส
ขาลวยครับ แล้วโรเจอร์ครับเปิดน็อกแพนด้าครับ
ครับผม
แล้วโรเจอร์เก็บออกจากเกมเลยหรือเปล่าไม่ได้ครับผม เพราะว่ามีเพื่อนครบได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับ
โอ้โห
แล้วเป็นแนน3ครับโดนน็อกโดยโรเจอร์ครับ
ครับผมแล้วสติ๊กกี้ครับผมเปิดแพนด้าไปแล้วเก็บแพนด้าออกจากเกมครับสติ๊กกี้โอ้โหเก็บ5แนนนะครับผม3ออกจากเกมเช่นกันครับผม
และเอ็นทูไนครับเปิดน็อกซิกกี้ครับแล้วคารวยครับเก็บซิกกี้ออกจากเกม
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
โควสิตนะดักอยู่บนภูเขาครับแล้วเหมือนว่าซิกลอสรู้นะครับว่ามีผู้เล่นดักอยู่แล้ววง
ใช่ฮะ ตอนนี้ก็บีไปทาง shooting range ครับผมขึ้นมาด้านบนครับผมยังมีติดในส่วนรถซ็อก
ยังไงก็ขึ้นไปครับ
เพราะ
วงแบบเมื่อวานแน่นอน
นะดันขึ้นมาเรื่อยๆนี่ไง
ใช่ครับโอ้โหเป็นไงอ้าวแล้วซีโร่โฟครับโดน
เปลี่ยนรถไม่คุ้มเลย
NPC ล้อมครับแล้ว TTK ครับกำลังขึ้นไปหาสกายไลน์ครับจังหวะนี้
ครับผมแล้วมาวิลัสก็ไล่มาเช่นกันฮะ
เป็นโอ้โหเป็น
อ้าว
TTK ครับน็อกลงไปครับแล้ว trade กันไปคนละน็อกครับเซเว่นเดย์ครับน็อกเหมือนกันครับ
อ้าวแล้วเรียบร้อยครับผม
แล้วซีโร่โฟครับโดนเก็บออกจากเกมครับ
โอ้โหมาวิลัสนะครับแสบนะครับเดินเข้าไปจิกถึงในบ้านเลยด้วยนะเดินข้ามฝั่งมาหวดด้วยนะครับผม
ใช่ครับ เหลือเทเล47ครับ
ครับผมแล้วสกายไลน์จะได้ไหมหาระเบิดเคลี้ยงไปไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับเทเลบอกฉันอยู่อีกที่หนึ่งนะจ๊ะ ป๋าไม่เจอหรอกนะ
ใช่ครับปาแฟดก่อนไหมปาแฟดก่อนแล้วค่อยเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ครับผม
มันอยู่ที่การจัดการของแต่ละทีมนะครับ
แล้วตอนนี้เหมือนรู้สึกตัวแล้วว่ากำลังโดนล้อมนะครับโอ้โหในส่วนของซีวอล์กนะน่าจะแย่แล้วนะครับ NPC ล้อมรอบแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ
เซเว่นเดย์ดักข้างหลังครับ
โอ้โหมา
แล้วลูกแอดมีครับเปิดน็อกอาร์เธอร์ครับแล้วลูซิเฟอร์ครับเปิดน็อกฟาลคอนครับเริ่มมีระเบิดขึ้นมาแล้วครับผม
ครับผม อ้าวแล้วเรียบร้อย
แล้วจังหวะนี้ TTK น็อกไปอีกรอบนึงครับ แล้วโดนเก็บออกจากเกมเลยครับโดยซิดดาวครับมาดูที่4
โอเคครับแล้ว
Second กับโควาซิตครับ
รู้หรือเปล่าครับในส่วนของเซคันนี่น่าจะรู้นะว่าอยู่ข้างบน
รู้ครับรู้
นั่นไงยิงขาด้วยแล้วไหลเลย
โอ้โหเรียบร้อยครับผมโควาซิตครับจบอันดับที่ 13ครับผมโดยลุคแอดมีครับจาก4
โอ้ โห
Second ครับร้องเฮียเลยนะ
น้องเฮียเลยนะ
นี่ไง
นี่ไงจนได้นี่ไงครับผมก็เป็นซิกซัวกับเอลเดียนะที่ยังอยู่
ใช่ครับ
โอ้โหเปิดน็อกไปหนึ่งนะครับซิดดาวโดนน็อกลงไปนะครับผม
แล้วเอ็นเกมครับเปิดน็อกซิดดาวครับแล้วเจ้ามิ้นโดนเปิดโดยเต้ยครับแล้วเต้ยครับเก็บเจ้ามิ้นออกจากเกมครับ
เก็บ เควินนี่ครับ
กำลังจะเจอศึกหนักนะสำหรับชิโนครับ
ครับผม
กำลังเจอนอนเซนเข้ามาได้ครับเพราะว่าเสียผู้เล่นไป2คนแล้วครับเหลือ ESC กับเควินนี่ครับ
ลำบากอยู่นะครับผมในส่วนของ ชิโน่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วเควินนี่ครับโอ้โหโดนยิงไป 70 damage ครับจังหวะสักครู่นี้
เอื้อ
แล้วเรียบร้อยครับเต้ยครับเปิดน็อกเควินนี่ได้ครับ
เอื้อ ครับผมนอนปวดท้องครับแล้วตายเรียบร้อยครับผม
แล้ว โดนเก็บออกจากเกมมาเลยครับเควินนี่
กำลัง
เรียบร้อยครับผม
เดินแหละรวบแหละ
นี่ไงฮะลงมาทางโรสซ็อก
ครับผม
ติดโรสซ็อกอยู่ประมาณ 10%
โอ้โหครับผมแล้วเรียบร้อยแล้วครับ EXC ครับคุณเต๋เมื่อกี้ อ้าวแล้วยิงแล้วครับจังหวะนี้ลูกแอดมีครับ
ลูกแอดมีครับยิงใส่ริวคูครับริวคูต้องหมอบคานไปก่อนนะ
ถ้าริวคีอ่ะ
ริวคีก็เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวก่อนมึงรอกูแป๊บนึง
ตึงๆกันไปอ้าวแล้ว
ลูกแอดมีครับ
กด
ขอใส่เบบบี้ครับจังหวะนี้
ใช่ครับผมเคาะเป็นเพลงด้วยนะสำหรับแอดมีนะ ตึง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 
ริวคูครับเหมือนเห็นซิกลอสเลเยอร์ครับ
ใช่ ครับผมโอ
แล้ว NPC มาอยู่กับซิกลอสได้ยังไงครับเนี่ยเขาอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้จะบอกนะว่าอ้อมมาวงยังกินโรสซ็อกอยู่ครับ
้ นั่นน่ะดิ ใช่ครับ
ยังอยู่ได้ครับ
เหลือแค่โลครับไม่ถึงซ็อกครับโลมาแค่โล
เอ้า NPC เหลือ2คนเหรอครับไปเสียตอนไหนเนี่ย
ข้ามกูไปอีกแล้วกำลังโลอยู่เลยเนี่ยโอ้ยตายอ่ะ
โอ้ ทำไม NPC เหลือ2คนนะครับ ไปเสียกันตอนไหนอ้าว
ซิกนายครับผม
แม่ เนี่ยเห็นป่ะพอมึงชวนกูหลุดพอมึงชวนกูไหลแล้วหลุดตรงนี้หลุดเลย
มาเรียบร้อย ครับผมแล้วเซเว่นเดย์ครับผมเรียบร้อยครับผม
เก็บซิกนายออกจากเกมครับเอาแล้วตรงนี้ครับผม
โค้ดนะครับผม น็อกในส่วนของ
เป็นทีมลับครับน็อกอยู่2คนครับนอนเซนเดินขึ้นมาครับตัวไกลๆของนอนเซนครับมีเลือดหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะทันแล้วแหละตรงนั้นหน้านะ
แล้วเรียบร้อยครับผมแม่เป็นลับครับเก็บนอนเซนครับวงครับ
เรียบร้อยครับผม เหลือแค่ตัว R ตัวเดียวครับตอนนี้นะมาทางปลายรถซ็อกนะฮะ
น่ะมีซองอีกแล้วกูตีมึงได้ไหม
อ๋อมันเป็นอะไรอ่ะโลเหรอรอดูแล้วกันนะแต่ละทีมก็มี position ของตัวเองนะครับรอลุ้นกันไปนะครับ
ใช่ครับผม แล้วเบียร์ MVP ครับโดนฟาวคอนครับเปิดมาจังหวะนี้ครับน็อกลงไปครับเปิดน็อกคิงไอครับ ทีครับสเปรย์เข้าไปจังหวะนี้
ไอ้นะครับ โดนหมดแล้วครับผมว่าไม่น่ารอดนะครับ
แล้วนายหนุ่ยนะโดนน็อกโดยเพโซนครับแล้วตูทีครับเปิดน็อกเบียร์
ครับผม
MVP อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหครับผม
แหมเพื่อนด่าแล้วครับเบียร์ MVP
ใช่ซีดนี่ไปทั้งตีเลยนะครับ โอ
แล้วเหลือ5ทีมครับ11ผู้เล่นเหมือนกับว่านั่นไงครับ
้
NPC อยู่ในน้ำจริงๆครับ แล้วยิงขึ้นมาครับโดนัทครับ 3ทีม8ผู้เล่นครับ
เขาได้ยินเราหรือเปล่าโอ้ ครับผมได้เปรียบจริงนะฮะ
ใช่ครับ
มาดู NPC นะครับ
แฮ่
หลอกนะครับ NPC ตอนนี้ก็
แล้วลุกแอดมีครับ แล้วฟาวคอนจังหวะนี้สกายไลน์สเปรย์ไปครับไม่โดนฟาวคอนครับแล้วเซเว่นเดย์ครับโดนสวนกลับมาโดย
ครับผม
2T ครับน็อกลงไปครับ
ใช่ครับผมบอกซ่าดีนักใช่ไหมแสบดีนักโอ้โห
ใช่ครับผมแม่ขี่ลงน้ำไปหมดเลยครับสกายไลน์เห็นหรือเปล่าครับแล้วเรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยหรือเปล่ายังอยู่ล่วงไม่ล่วงนะครับแอบอยู่หลังรถนะในส่วนของทูที
เอาแล้วลุกแอนมีครับเก็บสัตว์เจ้าออกจากเกมไปครับเอาแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นเอลเดียครับ
อ้าวเรียบร้อยเลยครับผม แสบจริงๆนะโอ้โหเอลเดียมขี่รถลงน้ำเพื่อไปยิงเลยนะ
ใช่ครับผม เดินไปหยิบเลย
โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับผมในส่วนของเกมที่1ครับ
เดินไปหยิบ